นี่เราก็มาถึงวัดเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ เสียหน่อยเนาะ
หลากเอียงเนาะ <laughs> ครูบาบีก
นี่เราก็จะมาซ่อม PC 200 รุ่น 5 ครับ ในตำนานครับ เคยแรงครับ ก็สวัสดีครับ มาพบกับทีมงานสายยนต์ซิ่งครับ
นมัสการครับ บ่ผมเอานอนลงไปซื้อแล้ว สิมาใส่บัดเนี่ยครับ
มาที่วัดครับ
มีเบียกมือว่ามันเดินนะ
วัดผาตากเสื้อ พี่น้องวัดผาตากเสือ
จัง
อยู่ที่
ขั้นสาบอะไรฝนตกเขาเลยนี่
อำเภอสังคม ตกโอ้เป็นอย่างหรอก
มะขามป้อมมาเลยมันตัวมะขามก็ลงมาเรื่อยๆแล้วกลับมามาใส่ตัวมะขามป้อมตัวนี้
โอ้ยเอาไปรถมาเป็นอย่างนั้นมาขาป้อมอีกตัวนึง
หมากดูยังนี่
ไปเบิ่งสกายวอล์กตรงนี้มันนี่ มาฮอดแล้ว
ไป
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปอย่างเงี้ยมาแล้ว
ถ่ายรูปรถนะครับ ถ่ายรูปสกายวอล์กพ่อชิวๆครับทำงานวันนี้ก็ว่าสนุก
มีวันพระป่ะ
บ่ล่ะ
เออมีลานจอดรถ VIP พุ่นหน่อยนี่บ่ โอ้โหเฮ็ด
เก็บผักติ้วลงไปนำเด้อ
แกงเห็ดอ่ะ
นี่ครับเราก็จะขึ้นไปดูรถแมคโครครับ PC 200 รุ่น 5 นี่ก็เดินขึ้นไปครับตอนนี้ นี่สกายวอล์กอยู่ตรงนี้ สาธุ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูบรรยากาศ ยังแค่นี้ก็เมื่อยแล้ว รถอยู่ไสวะ ยังใส่ก็เมื่อยแล้ว นู่นครับ สกายวอล์ก เรียบร้อยเสียงฝน ฝนตกแล้วครับตอนนี้ฝนตก โอ้ทะเลหมอกแน่นอนไอ้เจ้าโชคดีดี โอ้รถอยู่ไหนเนาะรถอยู่ไหนเนาะ พี่ว่าน่าลองซ้ายขึ้นเพลงพี่ว่า โอ้เมื่อยพี่น้อง เมื่อยแล้ว เฮ้ย สิปลูกสิงอะไร เห็นปะ โอ้ทะเลหมอกแล้วไอ้ตามเป็นแล้ว เป็นแล้วทะเลหมอกแล้ว ก็มาเจแล้ว PC 200รุ่น5โอ้เป็นทะเลหมอกครับตอนนี้ เจอแล้วครับเจอแล้ว ฮะ ถ่ายจากไหนแล้ว โอ้พญานาคงามครับ สีสวยพญานาคอะ เวลาเดิมครับ ฝนตก
ปูพื้นนี้นะ
นี่ครับ ติดฝนครับ เมื่อกี้นี่หลบฝนครับ เคยแรงในตำนานครับ โอ้ คอนโทรลยาวตัวอย่างคันนี้ คอนโทรลยาว มากับช่างเต้ยเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เห็นยอดไหมครับนี่ ทองคำ 7 กิโลว่างั้นครับ ด้านบน ทองคำล้วนๆครับนี่ 7 กิโลว่างั้น มากับช่างเต้ยครับ เหมือนเดิม วันนี้ไม่ได้ขับ 10 ล้อทำงานไม่ได้ครับ ก็เลยมาเป็นลูกมือช่างเต้ย โอ้ ไฟตาใส่หลายดวงเลยวะ เออ นี่
สามหลอดเนาะ มันตกลงกัน
โอ้ ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง อันนี้เราอยู่ผาตากเสือได้พี่น้องเด้อ ผาตากเสือ ติดลาวเลยนี่ ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ เปิดเครื่องขึ้น โอ้ เป็นเครื่องโคมัตสึโดยตรงนะครับนี่ บรรยากาศครับ โอ้ เป็นทะเลหมอกแน่นอนได้พ่อเต้ โอ้ โชคดีว่ะ โอ้ มีช้างอยู่ถึงตัวเพิ่น เพิ่นขึ้นไปซ่อมถึงพุ่น
ติดหน้าต่างเนาะ
สวยป่ะพี่น้อง ดูครับ ทะเลหมอก โดยไม่ได้ตั้งใจเลยตัวนี้ <laughs> มาเช็คระบบช่วงล่างครับ แมคโคร อันนี้ช่างเต้ยทำเครื่องไปเรียบร้อยแล้วครับนี่ แห้งกริบเลย ระบบยังแห้งดีอยู่ครับ
ฟังผิดหรือเปล่านี่
มีหมอกควัน
กลัวมันตกเลย
โอ้ย เดี๋ยวค่อยถอดนี่กันแม่
มันลมมาสุดตัว เคยแข่งเคยแรงในตำนานครับ แต่ว่าของผมเป็นตูดแดงครับ คอนโทรลสั้น อันนี้เป็นคอนโทรลยาว ลงไปเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วผม เช็คระบบเรียบร้อยแล้ว ผ่านเรียบร้อย
ถ่ายรูปออกก่อนเนี่ย
ผมไปยืนย้ายให้เนี่ย ย้ายให้เนี่ย เอาเครื่องมือพร้อมรถ
มาเที่ยวพร้อม มาเที่ยวงานพร้อมเนาะ
เห็นรถพร้อมเลย เห็นพร้อมนี่แม่
ไปนำเนี่ย
เดี๋ยวลืม ไปดูเอามึงซะนะ ไปค่อยนำดูเดี๋ยว ค่อยเอาค่อยพร้อมเดี๋ยวค่อย
เอาไปละ
ไม่ไม่เลยผีบอก
อืม
เอา
เห็นรถปะล่ะ
เห็น
ไป อย่าลืมบล็อกเขา ไปดูทะเลหมอกครับ ตอนนี้กำลังขาวปังๆมาเลย โอ้ พญานาคงามว่ะ
งามคักพญานาค
งามอีหลีพญานาคนี่
หุ่นงามงามว่ะ
ต้องลงติ๊กต็อกก่อนนะ พญานาคงามว่ะ บ่อสีก็งามนะ
งามตัว
ฝั่งนั้นก็งามดิ ด้านนั้นน่ะ
อ้วนเป็นไหนก็จะหักนะ
โอ้ รองเท้าเปียกเบิดบัดนี้ งามดี คนละสีกันเลย คนละเกรด สวยงามครับ สวยงามจริงๆ นะครับ เราจะลงไปดูทะเลหมอกกัน บรรยากาศฝนตกนี่แหละ น่าจะเยอะ โควิดเป็นเหตุครับ คนเงียบเลย เหลือสองคนนะ บรรยากาศฝนตก โอ้ย อย่ามึนเฮ้ย ถือกุญแจเข้าไปพร้อมว่ะ ไอ้ตับเข้าไปอ่านตีถ่ายรูปไปที่กุญแจพร้อมมาซ่อมรถ ว่า เออ เข้าไปก่อนจะเข้าอ่านนะ ตัวน้อย หลุดลงทันทีมาเต้นเรา
จังแล้วอันนี้
ฮะ
มาแล้ว
เออ บรรยากาศฝนตก เออ เต้ เอาเข้าไปพร้อมเหรอ หลุดกุญแจหลุดลงหันบ่ กุญแจหลุดมือลงหันบ่ เออ
เศร้า
เล่าพลืดคือจากกัน คือในคลิปเลยนะ
จองเท้าอยู่เดี๋ยว
เดี๋ยวเก็บกุญแจ เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศให้ดู เราจะพาไปดูสกายวอล์กกันนะ ที่สวยที่สุดในหนองคายครับ นี่เราก็ขึ้นไปแล้วครับ โอ้เจอแล้วครับทะเลหมอก ต้องกล้องไอโฟน ต้นไม้เข้าไปบ่
ใส่ไหม
มีรองเท้าดิ ฝนยังมาบ่แหงบ่ทะเลหมอกปลาย นี่ครับ บ้า
สวมรองเท้าสีฟ้า ตรงนี้ได้บ่แม่นเหรอ
เนี่ย สปป.ลาวครับโน่น
มาแล้วครับผม ตัดแล้วเปลี่ยนแล้วไง นอนเวียนอยู่แบบนี้ได้ตื่น
ลงแรงแล้วเพิ่งตีแล้วสปป.ลาวพี่น้อง โอ้เห็นรถวิ่งเข้าหมดเลย นี่ทะเลหมอกกำลังลอยมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ ว่ามีคลื่นใส่วะ ฝนบ่
คุณน่ะข้างหน้าเห็นบ่ข้างหน้า
ใช่ไหม
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง
พูดเห็นหลังคาบ้านโลตัสอยู่ คนขี่เรือหัวนี่อยู่กลางโขงนะ
แมน
น้ำโขงมันอ้อมไปเป็นเกาะกลางไว้ซื้อตัวนี้
ดูก้อนนี้ครับลอยมาแล้วครับลอยมาแล้วก้อนเมฆครับพี่น้อง
ต้นมันตัวบอกว่าจะคุณนายขึ้นเหรียญขึ้นเหรียญตับตับตับไปวะ สังคมนี่ก็น่าอยู่เด้เพราะว่ามันเป็นเมืองหน่อยๆเนาะแม่นบ่
บรรยากาศมันดีวะ
แม่น
นี่ปะ
แมนเมฆมันดีดตัวขึ้น
นั่นคือโมมีเป็นก้อนม้วนๆมาวะ
เนี่ยลอยหนีใช่ไหม ก่อนนี่
อย่างอยู่กลางปลายางนี่กวนอย่างนี้เขาเจ้าดังไฟก้อน
ตกวันนี้ก้อนนี้ตกวันนี้ฝนนี่
บอสิละ
ลอยมานี่ อยู่เสียเนาะแดดจางๆอยู่เนาะ โอ้ลอยไปแล้วดู
ก้อนนี้ดูอ้อมตัวสีฟ้าก้อนนี้มันไหลมาไหลมาไกลอะ
โอ้หมอกก็นะ หมอกอายฝนนะ
ก็ไหลมาแต่อ่านจะจำไม่ได้เหรอลูก เอาแค่นี้ละแม่แค่นี้ละ
โชคดีมากครับวันนี้ขึ้นมาซ่อมรถที่ผาตากเสื้อ มาเจอทะเลหมอก ฝนตกอย่างแรงครับ ต้องลงกลับไปเหมือนเดิมครับตอนนี้อ๋อตกมาแล้วครับ
โอ้แม่
มีก้อนนี้ไหม เพราะมันมีคลื่นมันไล่เลยวันนี้ไล่สดเลยนี่ ขึ้นบ่ ต่ำ
มีอยู่นะ
ขึ้นบ่ บ่เบิ่งดูมันขึ้นค่อยไล่สดบ่
ขึ้นนะ เดี๋ยว
ยัง
ขึ้นไปขึ้นยูทูบนะจ๊ะ
บ่จะอันนั้นนะ Facebook นะ
บอก
ขึ้นบ่เข้าไปแล้ว
ตัวบ่ให้
โอ้ก้อนนี้
เอาไปทั้งหมด
ยังบ่เห็นนะ
เน็ตบ่ไปซะนะ
แต่อันนี้เต็มอยู่ด้วยเหรอ
ไล่ไปเลยวะ
เนี่ยเห็นแล้ว
ขึ้นบ่
ขึ้นแล้ว
ค่อยๆเบิ่งดู
นี่
ขึ้นได้บ่
อันไหน
ว่าไลฟ์สดนะ
ก็ขึ้นละคนหนึงแหละทีนี้
ว่าหนาจริงวะ
อืม
เอ้าเราเบิ่งกันรถแมคโครเจ้าของให้งานไล่สดไล่สั้นเจ้าของตักใช้สิบล้อซาวไปขึ้นจนคืนมาใหม่แล้วคืนมันหาจริงมาเนาะ
โอ้มันหากนไปตัวน่ะ เน็ตสะ
นั่นดิ มันยังข้ามได้คุณว่าน้ำโขงเกินคือบินทรายอยู่
ตามไม่จะมองขาไปแล้ว
สวัสดี
ว้าย
อย่าง
ไอ้เจ้าหามดิ
อย่างเนาะอย่างเนาะ อย่างเนาะ
ข้ามไปสอง
โอ้บูซ่าเลยนะ เขาเจ้าไหลมองหมดเรือไหลมองหมดมัน
เรือแล้ว
อ้าวคนเด่นชดเลยเนาะ
อย่างนั้น ว่าอยู่ตัดอยู่ฝั่งอะไรกันนะ
มีสีเสื้อสีที่ไหนด้วย
หมายพอเห็นหลังคาบ้านก็ซะนี่
ไปดูราคาบ้านที่นี่ปะ อ่ะบ๊ายบายพ่อกันลูก บ๊ายบายพ่อกันเร็วๆ
ดอนผมรถพ่วงลงนะ